เอาเลยครับ เอาเลยนักเลงเอาเลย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 เอา เอาดิเอาเอา เอาเรียบร้อยเลย กูบอกแล้วอย่าแน่แถวนี้มึงอย่าแน่ <laughs> ไปเลยไปเลย ช่วยได้ไหม เรียบร้อยครับเรียบร้อย เอาเลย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 ค่ะ ขอเข้ามาขอเข้ามา สุดท้ายหมู่เดียวกัน เพื่ออะไรวะ ตีมือกันเว้ย เฮ้ยแล้วรถหามีไหนเนี่ยมาเดียวเนี่ย ไอ้เหี้ยรถหาหายวะ โอ้อยู่นี่ปะ เอาเอาเอาเลยเอาเลย เอาเลยเอาเลยรอบสองรอบ
เงียบไปเลยสัตว์เงียบไปเลย เงียบไปเลยสัตว์
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ กลับดีกว่ามันยิบหายเลย <laughs> นี่ก็เจาะข่าวเนี่ยนี่ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับมันแค่ วัยรุ่นเลือดร้อนปะทะกันนิดหน่อย เออ เด็กของเราแน่จริง <laughs> จบรายงานข่าวเพียงนี้ครับ